ปัญญา ยกอกอึบ มือลง
พุทธัสสะนะโมตัสสะ เชิญองค์คุณสมเด็จพระบรมขัตติยวงศ์ ธนาว่า สักเคกาเมเทาเมสุนันตุ
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระองค์ท่าน ผู้ทรงมีพระปรมาภิไธยว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แบบอย่างแห่งความเสียสละ ความกล้าหาญและการมีคุณธรรม อมาตย์ราชบริพาร และสมณพราหมณ์จารย์ และขอได้โปรด แผ่พระบารมีปกป้องคุ้มครอง ของข้าพุทธเจ้า ตลอดจนเหล่าอาณาประชาราษฎร์
เดี๋ยวหนึ่งภาพครับพร้อมครับ1 2 3ครับ